สวัสดีค่ะ เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นกเอาผ้างานจกไหมทั้งผืนนะคะ เป็นไหมแท้ไหมกำนันจุนนะคะ เอามาให้ชมกันค่ะผืนแรกนะคะ โทนสีพื้นจะเป็นโทนสีเทาอ่านกพิราบนะคะ แล้วก็จกด้วยลายหนามเตยเครือวันนะคะ อ่ารอบข้างนะคะ สวยๆแบบนี้เป็นงานจกไหมแล้วก็ต่อด้วยเชิงลายมนสิบหกนะคะผืนนี้คือเราไม่ใส่สีดำนะคะ สามารถออกงานแต่งงานมงคลได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถใส่กับเสื้อสีเหลืองสีครีมได้ ส่วนผืนที่สองเป็นโทนน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจกลายลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วสามชั้นค่ะ จกด้วยไหมสีเหลืองทองนะคะ สวยๆแบบนี้เห็นไหมคะ เป็นงานจกไหมเป็นแถบริ้วๆนะคะ แล้วก็เชิงซิ่นอันนี้เป็นเชิงลายน้ำอ่างค่ะ ผืนนี้ก็ไม่มีสีดำนะคะ เราเน้นชุดนี้ คือเอาไปใส่ในงานแต่งได้นะคะ สีสามารถใส่กับเสื้อสีเหลืองได้ สีครีมน้ำตาลอมชมพูได้ค่ะ ผืนที่สามผืนนี้เป็นจกด้วยสี ครีมนะคะ เป็นงานจกด้วยสีครีมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สวยบนสวยๆแบบนี้บนพื้นสีน้ำตาลนะคะ ผืนนี้ก็จะดูสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ด้วยจกด้วยสีครีมแล้วก็เชิงเป็นลายสิบสองหน่วยตัดค่ะ อยากบอกว่าเป็นงานใหม่ทั้งผืนนะคะ สวยดูดีและมีคุณค่ามากค่ะ ผืนนี้แต่ละผืนใช้เวลานานค่ะในการทอมือนะคะ